สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแก้วใจ Channel นะคะ วันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆดูคลิปสมุนไพรของแก้วใจ Channel นะคะ ว่าวันนี้แก้วใจ Channel จะพาเพื่อนๆมารู้จักต้นสมุนไพรอะไรนะคะ ช่องแก้วใจ Channel ก็เป็นช่องที่รักสมุนไพรนะคะ อนุรักษ์สมุนไพรเราก็จะมีสมุนไพรต่างๆของไทยเรามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารับชมอะไร เห็นเขียวๆนี้คือหญ้านะคะ เป็นหญ้าเทวดา หรือหญ้าปักกิ่งค่ะ วันนี้มันปลูกใส่กระถางไว้งามมากเลยนะคะ หญ้าเทวดาหรือหญ้าปักกิ่ง เป็นที่ฮือฮาและโด่งดังกันนะคะ ในคนที่เป็นมะเร็ง มีสรรพคุณที่รักษามะเร็งนะคะ มะเร็งทุกชนิดเรื่องเล็กเมื่อกินสิ่งนี้เข้าไปนะคะ เรามาดูสรรพคุณดีๆของหญ้าปักกิ่งกันเลยค่ะนะคะ หญ้าปักกิ่งนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสดชื่นนะคะบำรุงพลังและช่วยปรับสมดุลในร่างกายนี่ค่ะที่ว่าเป็นยาที่รักษาโรคมะเร็งได้ก็เพราะว่ามีสารที่ต้านและก็ปรับสมดุลในร่างกายเราให้ดีนะคะ จึงทำให้รักษาโรคมะเร็งได้นะคะ เป็นที่โด่งดังมากๆใน 4-5 ปีที่แล้วนะคะ ด้วยการนำหญ้าปักกิ่งที่ถอนสดๆนะคะ รวมราก ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ มาต้มกับน้ำดื่ม หลังเดือดแล้วให้หลังเดือดแล้วให้เติมน้ำผึ้งพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ใช้ดื่ม3เวลา จะทำให้สุขภาพดีนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงสดชื่นนะคะ อาการที่เป็นคนป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ รักษาโรคมะเร็งทุกชนิดนะคะ มะเร็งทุกชนิด เมื่อกินเจ้าหญ้าตัวนี้เข้าไปนะคะ มะเร็งทุกชนิดก็จะดีขึ้นนะคะ เช่นมะเร็งในลำคอ มะเร็งเต้านมนะคะ มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ มะเร็งมดลูกนะคะ มะเร็งเม็ดเลือด มะเร็งเม็ดเลือดขาว โอ้โห สรรพคุณดีมาก แล้วก็รักษามะเร็งได้หลายชนิดนะคะ ใครที่เป็นมะเร็งอยู่ก็อย่าท้อนะคะ ลองหาหญ้าปักกิ่งนี้มากินดูนะคะ วิธีกินก็นำหญ้าปักกิ่งนะคะ ประมาณสัก6ต้น6ยอดนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดนำมาปั่นให้แหลกๆนะคะ เติมน้ำ4ช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้ครกโขลกเอาก็ได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำไป4ช้อน แล้วก็คั้นเอาแต่น้ำนะคะ แบ่งครึ่งใช้ดื่มก่อนอาหารเช้าครึ่งชั่วโมง และในช่วงก่อนนอนรวมเป็น2ครั้งนะลองกินติดต่อกันดูนะคะ จะทำให้อาการที่เป็นมะเร็งดีขึ้นค่ะนะคะ เนี่ยค่ะปลูกเองกินเองปลอดภัยที่สุดนะคะ มะเร็งเราก็ต้องหาทางเลือกที่จะมีทางเลือกใช้สมุนไพรนะคะ ตัวนี้เลยค่ะนะคะ ช่วยป้องกันและบำบัด โรคความดันโลหิตสูงและต่ำนะคะ ใช้ทั้งต้นนะคะ หญ้าปักกิ่งมีสรรพคุณช่วยรักษาอาการเจ็บคอ ใช้เป็นยาแก้บิดใช้ทั้งต้นนะคะ ใช้เป็นยาแก้ฝีภายนอกหรือภายในที่มีหัวบวมอักเสบนะคะ มีสรรพคุณเป็นยาบำรุงหัวใจ หญ้าปักกิ่งนะคะ จะมีรสชาติ จืดชุ่มเป็นยาเย็นนะคะ ออกฤทธิ์ต่อปอดนะคะ ช่วยขับพิษร้อนถอนพิษไข้แก้เด็กตัวร้อนนะคะ เป็นไข้แก้ร้อนใน ค่ะ สรรพคุณดีๆนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะหญ้าปักกิ่งหรือหญ้าเทวดาค่ะ สวัสดีค่ะ